ฉันปราณีคำมงคุณค่ะจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของคุณค่ะ คุณจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่คะ สามร้อยถึงสิบถึงพันห้า คุณจะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่ค่ะ โปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทนี้บริษัท จะคืนเงินให้คุณ นะคะ ดิฉันจะส่งภาพบัวชัวให้คุณดูทางไลน์นะคะ ดูบัวชัวใบที่หนึ่งค่ะ บริษัทไทยบริษัท Top Up Tourist เปิดมาสิบปี ขายแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ซอฟต์แวร์ เบ็ดเสร็จค่ะ ซิมโทรศัพท์กสทชไม่ได้ให้ใครมาขาย ได้นะคะ ดูบัวชัวใบที่สองค่ะ บริษัท Top Up Tourist มีลิขสิทธิ์ให้เลือกสี่ไซส์ค่ะ ไซส์ S ค่ะ ค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท บวกซิม สองพันเก้าสิบ บวกค่าจัดส่ง หกสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม เอา สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม หาร สิบสอง เดือนได้เท่าไหร่คะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบแปด บาท
น้องถ้าไปตลาดเอาอะไรเปล่า
ได้มาหนึ่งรหัสสร้าง
ถ้าไปตลาด
รายได้ ห้าพัน บาท
ไม่เอานะ
ต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน
ว่าจะไปเกาะเกียง
ไซส์ ไซส์ M ค่ะ
ไปเกาะเกียง
ค่าลิขสิทธิ์ สามพัน สี่ร้อยยี่สิบสาม บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ บาท ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าพันเจ็ด อ่า ได้ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เอา ห้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือนได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ได้มาสามรหัสสร้างรายได้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันหรือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ไซส์ L ค่ะ ค่าลิขสิทธิ์ไซส์ L เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท บวกค่า บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าจัดส่ง หกสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท เอา เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ
นี่
ได้ แปดร้อยสิบหก บาทค่ะ
เด็ก
ได้มาเจ็ดรหัสสร้างรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันหรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ต่อเดือน ต่อไปก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ มีค่าลิขสิทธิ์อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท บวกค่าซิม สองพันเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง หกสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ เอา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม บาทหาร สิบสอง เดือน ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ได้มา สิบห้า รหัสสร้างรายได้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ดูโบชัวใบที่สามค่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจต้องการสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้าคะ อยากสำเร็จเอ่อเร็วค่ะ ต้องการทำง่ายหรือทำยากคะ ง่ายค่ะ ตลาดธรรมชาติพอจะคุณพอจะรู้จักคนสักสิบคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ มีค่ะ คุณคิดว่าคนสิบคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สิบคนไหมคะ มีค่ะ สิบคูณสิบได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยค่ะ คุณคิดว่าคนหนึ่งร้อยคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ มีค่ะ ร้อยคูณสิบได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งพันค่ะ คุณคิดว่าหนึ่งพันคนนี้พอจะรู้จักคนที่ไม่เลิกเล่นโทรศัพท์สักสิบคนไหมคะ มีค่ะ พันคนคูณสิบได้เท่าไหร่คะ ได้หมื่นหมื่นค่ะ คนรู้คุณรู้ไหมคะ โปร วี ไอ พี สองพันเก้าสิบ บาทนี้บริษัทจะคืนเงินให้สิบบาทต่อซิมนะคะ หนึ่งหมื่นคูณสิบได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งแสนค่ะ ดูโบชัวใบที่สี่ค่ะ บริษัทท็อปอาร์ทูริสจ่ายรายได้ เอ็ม แอล เอ็ม แผน binary คนหมื่นคนแบ่งซ้ายเป็น ห้าพัน แล้วก็แบ่งขวาเป็น ห้าพัน ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี สิบห้า รหัส แบ่งซ้าย เจ็ด รหัส แบ่งขวา เจ็ด รหัส คุณเอา ห้าพัน คนตั้งหารด้วยเจ็ดรหัสได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดร้อยสิบสี่คนค่ะ คุณคิดว่าคนเจ็ดร้อยสิบสี่คนนี้จะเลิกเล่นโทรศัพท์ไหมคะ ไม่เลิกค่ะ คุณคิดว่าคนเจ็ดร้อยสิบสี่คนนี้ต้องการมีรายได้เหมือนเราไหมคะ ต้องการค่ะ ดูโบรชัวร์ใบที่ห้านะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน วันนี้มีมาสามละสาม เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นหกร้อย หารสามหารสามรหัสได้เท่าไหร่คะ ได้สามหมื่นหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยค่ะ บริษัทจะจ่ายให้ฝั่งอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน อา วี ต่อรหัส คุณลูกค้าเอา สองหมื่นห้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่คะ ได้ ห้าพัน ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล มี สิบห้า รหัส คูณด้วย ห้าพัน ได้เท่าไหร่คะ ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ลองเอา เจ็ดหมื่นห้าพัน คูณ สามสิบ วันได้เท่าไหร่คะ ได้ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นี่แหละค่ะ รายได้ที่ได้มาจากตลาดธรรมชาติที่ทุกคนไม่เลิกเล่นโทรศัพท์ เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการด้วยระบบ ไอ ที เอส ค่ะ ไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้ว คุณต้องการทำยากหรือทำง่ายคะ ง่ายค่ะ ดิฉันจะส่งเลขบัญชีท่านรองประธานพัฒนรีไพศาลสรวัตรไปให้ คุณโอนแล้วส่งใบสลิปมาให้ ดิฉันจะลงทะเบียนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ